เหรอเอาแล้วนะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาทำน้ำโค้กใส่อันนี้
อันนี้คืออะไรเมนทอสน้องไอซ์มีกี่อัน สองอันพี่เนอร์มีกี่อัน
สอง
พี่ออมล่ะ
สอง
เริ่มเลยไหม เริ่มเลยอ่ะเปิดฝาขวดโค้กก่อนเลยค่ะ เอาแกะขวดโค้กเลยลูก
ไม่รู้แกะง่ายมากแค่ทำแบบนี้อันนี้ดูด
ไหน เลยคะก็แกะได้เลยใช่ไหมพี่ออมแกะแล้วพี่เนอร์แกะแล้วโอเคเอ้า
ทำไมเราเอา
เมนทอส ใส่ในน้ำโค้กใช่ไหมลูก ต้องเอาใส่พร้อมกันเยอะๆใช่ไหมมันจะจะลองดูว่ามันพุ่งอ่ะน้องไอ้เอาใส่แล้วเหรอเอาแล้วนะ <laughs> ของพี่เนอร์ใส่ยัง <laughs> ใครพุ่งเยอะกว่ากันเอาพี่ออมใส่อีกเหรอใส่อีกมันพุ่งไหมอ่ะ แต่ว่าถ้าใส่อีกมันก็ไม่พุ่งแล้วใช่ไหมมันพุ่งตั้งแต่รอบแรกใช่ไหมคะ มันหมดแล้วมันพุ่งแค่รอบเดียวของใครพุ่งสูงกว่ากันเมื่อกี้ไม่เห็นเลยมีแต่ตกใจจริงเหรอแต่น้องไอตกใจเราวิ่งไปก่อนเพื่อนใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะเอาใส่อีกเหรอใส่อีกแล้วมันพุ่งไหมทีเนี้ย
พุ่ง
มันก็ไม่พุ่งแล้วนี่มันพุ่งแต่รอบแรก
แม่สีขาวเลย
ใช่อ๋อของพี่น่าเป็นสีอะไรลูก
ขาว
เป็นสีขาวไหนของน้องไอได้ไหม ดูน้องไอยังเก็บใส่อยู่เลย ได้ไหมอ่ะน้องไอ <laughs> มันหมดแล้ว กินได้ด้วยเหรอพี่ออมมันจะท้องเสียไหมอร่อยไหม จริงเหรอ มันเป็นรสชาติยังไง
เป็นรสชาติ
ไม่อร่อย ว้ายคุณนายมันจะท้องเสียพอแล้วอย่ากินเยอะ มันอร่อยไหม พี่เนอร์อร่อยไหม จบหรือยังบูนางไง บายบาย